เป็นเจ้าของร้านตะแวะ แฮร์คัทอยู่ที่ล็อก 4สิงห์บุรีครับ ความคิดโครงการที่ตัดผมปันน้ำใจช่วยภัยน้ำท่วมคนภาคอีสานครับ ก็คือ เห็นพี่บินบรรลือฤทธิ์นะครับเขาไปช่วยครับผมก็เลยคิดแป๊บหนึ่งว่าเราเป็นช่างตัดผม เรามีอาชีพของเราครับเราก็คือ เราก็ต้องเอาอาชีพของเรามาทำประโยชน์แบบนี้ครับ เพื่อให้ จะได้เพื่อได้รายได้ จะได้ไปช่วยคนภาคอีสานต่อไปครับ
เอาฝากอะไรถึงคนอุบลนะ
คุณอีสาน
ภาคอีสานเลยภาษาอีสานเลย
อยากจะฝากว่าคนอุบลสู้ๆนะครับ น้ำมันขึ้นแต่มันก็ลดลงไปครับสู้ๆครับ คนเฮามันต้องสู้ครับ
แล้วเขาอยู่สิงห์บุรีจะช่วยอะไร
คนสิงห์บุรี ที่ตัดผมแล้วก็หารายได้ ไปซอยคนอุบลขอให้คนอุบล เข้มแข็งนะครับ
มีแห้งมีแห้ง
สู้ๆครับมีแห้งไม่แห้งนะครับผม ครับขอบคุณครับ
ครับ